ผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้นะคะในรายวิชาสุขศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าเรื่องการรู้เท่าทันสื่อโฆษณานะคะโดยใช้รูปแบบการสอนแบบกรณีศึกษาหรือว่า case study นะคะ จากการที่ จัดการเรียนการสอนในรายวิชาสุขศึกษาในเรื่องของสื่อ โฆษณาชวนเชื่อนะคะโดยใช้รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ผลลัพธ์ ดังนี้ค่ะผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ด้านความรู้มีจุดประสงค์ดังนี้หนึ่งนักเรียนสามารถวิเคราะห์สื่อโฆษณาที่อวดอ้างเกินจริงได้ถูกต้องสองนักเรียนสามารถเสนอแนะแนวทางป้องกันอันตรายจากสื่อโฆษณา เพื่อการบริโภคได้ถูกต้องนะคะผลจากการจัดการเรียนการ สอน ในรูปแบบกรณีศึกษานะคะก็ได้ ดังนี้ค่ะนักเรียนสามารถวิเคราะห์สื่อโฆษณาที่อวดอ้างเกินจริงได้ถูกต้องและสามารถนำเสนอแนวทางป้องกันอันตรายจากสื่อโฆษณาเพื่อการบริโภคได้ถูกต้องโดยดูจากผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะจากการทำชิ้นงาน เรื่องสื่อโฆษณาสุขภาพที่เกินจริงการมีส่วนร่วมในการตอบสนองทางการเรียนการตอบคำถามและมีผลคะแนนผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบห้าขึ้นไปค่ะ โดยจะนำเสนอเป็นสาม step ดังนี้นะคะ step ที่หนึ่งคือ นักเรียนแบ่งกลุ่ม step ที่สองคือนักเรียนร่วมกันระดมสมองระดมความคิดและ step ที่สาม ก็คือนำเสนอ ชิ้นงานจากที่นักเรียนได้ทำ step ที่หนึ่งแล้วก็ step ที่สอง นั่นเองค่ะ
หนึ่งอ่าหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะใครได้หมายเลขสองยกมือ อยู่ตรงนี้นะหมายเลขสาม อยู่ตรงนี้หมายเลขสี่ หมายเลขสี่อยู่ตรงนี้นะคะหมายเลขห้า หมายเลขห้า หมายเลขห้าอ่าหมายเลขห้าจะนั่งตรงนี้และหนึ่งอ่าหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะใครได้หมายเลขสองยกมือ
ค่ะนี่ก็คือ step ที่หนึ่ง คุณครูจะให้
อยู่ตรงนี้นะหมายเลขสาม
นักเรียน
อยู่ตรงนี้หมายเลขสี่
แบ่งกลุ่มนะคะโดยแบ่งกลุ่มละ
หมายเลขสี่อยู่ตรงนี้นะคะหมายเลขห้า
สามถึงห้าคนนะคะโดยแต่ละกลุ่ม
หมายเลขห้า
จัดคละระดับความสามารถเป็น
หมายเลขห้าอ่าหมายเลขห้าจะนั่งตรงนี้และหนึ่งอ่าหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะใครได้หมายเลขสองยกมือ
คนเก่งปานกลาง และเรียนช้าเพื่อให้นักเรียนได้ช่วยเหลือกันนะคะ
เก่งมาก
ลิปสติกเหรอ
ไม่ค่ะมาร์คสิว
มาร์คสิวเคยใช้ไหม
เคยค่ะเคย
ซื้อมาใช้เองเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
ทำไมถึงไม่เลิกซื้ออ่ะ
เพราะมันเกินจริงเกินไป
อืม
ใครจะไปใช้เจ็ดชั่วโคตรหายเลยแบบใช้คนเดียวอีกเจ็ดคนขาย
ทาแล้วเนียนเลยค่ะแบบเจ็ดคนขายเจ็ดคนขายใช้คนเดียว
เราเก็บไว้ไปเล่าให้เพื่อนฟัง เฮ้ย
เป็นความลับ
เป็นความลับเป็นความลับ
ความลับน้องฟ้า
ความความลับสุดยอด เหลือเวลาอีกห้านาทีค่ะเด็กๆคะ เหลืออีกห้านาที
ค่ะนี่ก็คือ step ที่สองนะคะ
ลิปสติกเหรอ
ระดมสมองนะคะ ก็คือ
มาร์คสิว
คุณครูก็ได้มอบหมายภารกิจให้นักเรียนหาสื่อโฆษณาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เกินจริงนะคะ
เคยใช้ไหม ซื้อมาใช้เองเลยเหรอ ทำไมถึงไม่เลิกซื้อ
เพื่อใช้เป็น
เพราะมันเกินจริงเกินไป
กรณีศึกษานะคะ
อืม
แล้วก็ให้เด็กๆช่วยกันระดมสมอง
อย่าไปใช้เจ็ดชั่วโคตรหายเลยแบบใช้คนเดียวเจ็ดคน
หาสื่อโฆษณาตามหัวข้อที่คุณครูมอบให้โดยครอบคลุม
ทานแล้วดีเลยค่ะเจ็ดคนขาย
สี่หัวข้อนะคะก็คือชื่อสินค้าและบริการ
เจ็ดคนขายใช้คนเดียว
เราเก็บไปไปเล่าให้เพื่อนฟัง
ที่เลือกคืออะไร รายละเอียดของสินค้าบริการเป็นแบบไหน
เฮ้ย เป็นความลับเป็นความลับ
เพราะเหตุใดจึงคิดว่าสินค้าและบริการที่เลือกมีการทำโฆษณาที่เกินจริง
เป็นความลับสุดยอด เหลือเวลาอีกห้านาทีค่ะเด็กๆคะ
แล้วก็มีลักษณะอย่างไรบ้าง และสุดท้ายก็คือส่งผลกระทบอย่างไรต่อสุขภาพ
เหลืออีกห้านาที
แล้วก็นักเรียนสามารถที่จะคิดรูปแบบนำเสนอ
เก่งมาก
ด้วยตนเองนะคะ โดยครูจะไม่ไป
ลิปสติกเหรอ
ไม่ค่ะมา
มาร์คสิว เคยใช้ไหม
เคยค่ะเคย
ซื้อมาใช้เองเลยเหรอ
กำหนด
ไม่ค่ะ
วิธีการนำเสนอนะคะ
ทำไมถึงไม่เลิกซื้ออ่ะ
เพราะมันเกินจริงเกินไป
แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น ชิ้นงานสื่อโฆษณาสุขภาพที่เกินจริงของนักเรียนนะคะ โดยนักเรียน ได้ออกแบบชิ้นงานเพื่อนำเสนอ
เปอร์เซ็นต์ทดลองกับคนดำจากกรรมพันธุ์ กินแล้วขาวออร่าแค่สามวัน ขาวเนียนใส หน้าใสไร้สิวชะลอความแก่ ศักดิ์สิทธิ์ มหัศจรรย์ ปาฏิหาริย์ วิเศษ ผิวถาวรได้ด้วย White Skinning ราคาเพียงเซตละ ห้าร้อยห้าสิบบาท เท่านั้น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 ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะคะอ้าวเพื่อนพูดถึงยาเร่งขาว White Skinning มีไหมคะ มีมีทั่วไปเลยตามท้องตลาด อ่าอันนี้เขาบอกว่าเซ็ตคู่จิ้นดำแค่ไหนก็ขาวได้ทดลองจากคนดำกำมาพัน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 ใช้แล้วขาวเลยเลยเลยอ่ะเพื่อนบอกว่าครูขามันเป็นไปไม่ได้หรอก คนเรา การที่จะขาวได้มันต้องทำยังไงลูก อ่าทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็อะไรอีก อ่าดื่มน้ำนะคะ อ่าก็มีวิธีการที่จะทำให้เราขาวโดยที่ไม่ต้องไปเร่งทาง
เปอร์เซ็นต์ทดลองกับคนดำจากกรรมพันธุ์
อันนี้ก็คือขั้นที่สามการนำเสนอผลงาน
กินแล้วขาวออร่าแค่สามวันขาวเนียนใสหน้า
นี่ก็คือผลการประเมินนะคะ ผลการประเมินทางด้านความรู้จากการสังเกตการตอบคำถามในชั้นเรียนนะคะ โดยแบ่งออกเป็นสี่ หัวข้อนะคะ แบ่งเป็นหนึ่งด้านความสนใจ การตั้งใจฟัง การตั้งใจ ตอบคำถามได้ถูกต้องตรงตามประเด็น การตอบคำถามอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็มีการตั้งคำถามย้อนกลับนะคะผลประเมินก็คือนักเรียน ทั้งหมดนะคะ ผ่านเกณฑ์ประเมินอยู่ในระดับดีมากนะคะ โดยคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยค่ะ ด้านที่สองนะคะ ผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ตามจุดประสงค์ด้านทักษะกระบวนการ จุดประสงค์ก็คือนักเรียนสามารถนำเสนอการป้องกันตนเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของโฆษณาที่อวดอ้างเกินจริง หรือโฆษณาหลอกลวงได้นะคะ
อ่าเหมือนกับว่าทำไม่แสดงความจริงใจต่อผู้บริโภคค่ะ ด้วยการที่ปกปิดส่วนประกอบนะคะ อย่างหนึ่งก็คือตำรวจมีการพบสารไซบูทามีนในผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งสารไซบูทามีนเป็นสารออกฤทธิ์ประเภทที่หนึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายมากๆนะคะ มีผลกระทบต่อร่างกายดังนี้ค่ะ
ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะ แล้วก็หายใจลำบากค่ะ มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดเอ่อในสมองค่ะ
โอเค
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
อ้าวปรบมือ ขอบคุณมากค่ะ เด็กๆคะ เห็นแล้วใช่ไหมว่า การที่เราเห็นสื่อโฆษณาต่างๆ ตามสถานที่ต่างๆ หรือตามสื่อตามอินเทอร์เน็ตตาม Facebook ที่เขาบอกว่าเคลมเร็ว ขาวแน่ขาวไว เกิดอันตรายไหม อ่า เนื่องจากว่า
อ่าเหมือนกับว่าทำไม่แสดงความจริงใจต่อผู้บริโภคค่ะด้วยการที่
อันนี้ก็คือ ผลลัพธ์ทางด้านทักษะกระบวนการนะคะ
ปกปิด
นักเรียนสามารถนำเสนองานหน้าชั้นเรียนได้
ส่วนประกอบ อย่างหนึ่งก็คือ
โดยดูจากผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนจากการนำเสนองานหน้าชั้นเรียน
ตำรวจมีการพบสารไซบูทามีนในผลิตภัณฑ์
โดยครูจะสังเกต
ซึ่งสารไซบูทามีนเป็นสารออกฤทธิ์ประเภทที่หนึ่ง
และประเมินผลพฤติกรรมรายบุคคลการมีส่วนร่วมในการทำงานกลุ่ม
เป็นอันตรายต่อร่างกายมากๆนะคะมีผลกระทบต่อร่างกายดังนี้ค่ะ
และมีผลคะแนนผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบห้าขึ้นไปนะคะ
ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะแล้วก็
นี่ก็คือผลการประเมินการนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ นักเรียนมีทั้งหมด ห้า กลุ่มนะคะ ก็คือรายการประเมินก็ประกอบไปด้วยความเหมาะสมของบทบาทการนำเสนอ ความถูกต้องของข้อมูลและเนื้อหาสาระ วิธีการนำเสนอ ระยะเวลาในการนำเสนอนะคะ ผล การประเมิน อยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ตามจุดประสงค์นะคะ ทางด้านคุณลักษณะ อันพึงประสงค์นะคะ ก็คือการมีวินัยใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นในการทำงาน นะคะ ผลจาก การประเมินนะคะ นักเรียนมีวินัยใฝ่เรียนรู้และก็มุ่งมั่นในการทำงาน โดยสังเกตจากพฤติกรรมในการทำกิจกรรมนะคะ อยู่ในระดับ ดีมาก คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยค่ะ และผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ตามจุดประสงค์ ด้าน สุดท้ายนะคะก็คือด้านสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน นะคะ นักเรียนมีความสามารถในการสื่อสาร มีความสามารถในการคิด มีความสามารถในการแก้ปัญหา มีความสามารถในการ ใช้ทักษะชีวิตโดยสังเกตจากพฤติกรรมในการทำกิจกรรมในชั้นเรียนนะคะ โดย ผลการประเมินนะคะ ระดับอยู่ในระดับที่ดีมาก คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ